เด็กไทยหลังอานเพิ่งคลอดได้4ตัวนะคะ สีแดงเม็ดมะขาม3ตัวนะคะ แล้วก็สีดำ1ตัวนะคะ มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะคะ อ้วนมากค่ะ เด็กๆสมบูรณ์ทุกตัวนะคะ หนังย่นเลยค่ะ ไปกินนม ออกมาไม่ถึง5นาทีก็กินนมเองเก่งแล้วนะคะ น้องคานหากินนมเองนะคะ เก่งมาก เด็กๆแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ แม่ก็เลี้ยงลูกเก่งนะคะ ไม่รู้จะมีอีกตัวไหม รอลุ้นอยู่ค่ะว่าจะได้เด็กหลังอานกี่ตัว ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ